ลุงน่ะเยอะ
แคบหมูครับ
สวัสดีค่ะ
ผมเอามาให้กระปุกบักใหญ่ๆน่ะ
ครับครับ
กับลุงนะคะกินข้าวอยู่กับลุง
แคบหมูครับแคบหมู
นี่บอกป้า
ลุงเพิ่งสวดมนต์เสร็จนะคะเมื่อกี้ลุงสวดมนต์เสร็จกำลังกินข้าวส้มตำนะคะ
ป้าคำใส ปลาร้าน้ำโขงสำไรผมมาให้เพิ่นน่ะ
อืม
กินอิ่มแล้วเนี่ย
จักสิไปหาเห็นบ่เพราะว่า
อันนี้ลืม
ปลาร้าข้าม
หมอ
ลืมไว้
ปีนะ
ไปหา
อืมเช้าเมื่อคืน
มันง่วงเลยท่านี้รู้มันง่วง
จะไม่หาย
แล้วจะไปนอนไหนมันไม่ยอมนอนในบ้านก็ไม่ยอมนอน
อย่าไปสนใจนะมันมันจะไปหานอนเอง
เอาให้อีกหน่อย
กินโลดไม่ต้อง
เอาให้อีกหน่อย
หนูกินเสร็จแล้ว
ไปนอนใต้ถุนแม่ในแม่ไป รู้มันง่วงแต่มันไม่ยอมไอ้ไอ้กี้มาเจอไอ้กี้
อย่ามาใกล้กันอย่ามาใกล้กัน
มันนี่ไอ้กี้กัดลูก
ยิ่งยิ่งกำลังกินนี่ ยิ่งหวงเลย
แต่ก็นอนในบ้านเนี้ยไป
กลัวแต่มันงับมือนะ เวลาช้อนเอาไอ้ตัวเล็กเนี่ย
กลับอยู่นะครับ กลับอยู่นะครับ
เมื่อกลางวันเนี่ยอยู่กับเมียพี่ต่อปะ
แคบหมูอ่ะโอ้ยจะแซ่บแคบหมูนะเมื่อกี้
ตัวก็แย่งไอ้ตัวเล็ก ไอ้ย่าๆ
นี่เป็นบรรยากาศตอนเย็นนะ
ตัวใหญ่
ขา
ครับ
นี่งับมือ
มันเห็นไหมขามันเลือดออกเลย
หลังจาก ทำพิธีเสร็จนะครับ
เขาไปนู่นแล้วเด็กน้อย
อืม
ไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรเนาะ
นั่งลงสิ โอ้ ตายแล้วมันจะนอนไหน
พรุ่งนี้บอกย่าว่าไม่ต้องให้เขาไปไปเล่นแล้ว
สวดมนต์เสร็จเนาะหลังจากสวดอิติปิโสร้อยสิบเอ็ดจบเสร็จ
หล่นรถบ้ามาก็บอกว่าขอโทษครับ ขอโทษครับ มาแล้วเห็นเลือดออกในขา
อันที่อร่อยที่สุดก็คือปลากระป๋องหมดไปแล้ว
หมาไทยมันอดทนตัว
เมนูเด็ดใช่ไหมครับ
ปลากระป๋องเมนูเด็ด เพราะว่าถ้ากลางคืนมานี่ถ้า
ปลากระป๋องกับมาม่านะครับ ถ้าออกภาคสนามเนี่ยขาดไม่ได้
อืม
อิ่มแล้วเหรอ
ฟันเคี้ยวไม่มี
เนี่ยส้มตำเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
บอแล้วอิ่มแล้ว
ลูกมากินมา
ฮะ
ผมกินแค่นั้นแหละ
มันเข้าเวิดบ่
ทิ้งเลยขยะเลย
เน่า
ดื้อเลยมั้ย
มันจิตเปิด
ดื้อไหม
อืมใครตักแม่ไทยบ้านนอก
กินแล้ว
ไม่ มันไม่เหมือนนมสดนะไอ้นี่นะเพราะว่าโตมาจากเขานี่
มันดื้อมันดื้อดื้อกับนมสดไอ้นมสดมันพูดไม่รู้
นี่นมเปรี้ยว
เป็นบรรยากาศตอนดึกๆนะครับ ตอนนี้สามทุ่มกว่าแล้ว
มากับเป็นขึ้น
สวัสดี
ลุงพลเพิ่งกินข้าวนะครับ
เปรี้ยวเลย เป็นจัง
สวัสดี
ยังไงก็เป็นขึ้นนมสดอะกูบ่เอาไปทางอื่นแน่
อืม
บ่นมเปรี้ยวก็โยเกิร์ตไปสั่นเนอะมันต่างกันแน่
นี่
ง่ายคือทำนมสดกับสิไปหันเองเส้นขาวนั่นเอง
เหรอ
แลนลอยมากเลาะเลย
เดี๋ยวฟังลุงพูดนะครับฟังลุงพูด
ใครนะ
ไปไหมจบไปไหม
ป้าใส่เหรอ
พอแล้วผมอิ่มแล้ว
ไปโลด
ผมอิ่มแล้ว
โอ้ยเหมือนเมื่อกี้เลยเอาโอ้โห
ผมอิ่มแล้ว ของผมมันเจ็ดตัวปีแล้วเหลืออันนี้ตัวเดียวเนี่ย
ทำอย่างนั้นยังไม่ติดเหลือง
เนี่ยเหลือตัวเดียวเนี่ยก็เลี้ยงเจ็ดตัวนะมาแล้ว
ลุงจิมมี่วิ่งด้วยไหมพรุ่งนี้เช้า
เจ็ดตัวเหลือตัวเดียว
ยี่ห้าแลน
โอ้
มันเอามาแล้ว
ออกมาทางนี่
ไม่เอา
วิ่งไหม
ไม่เอา
ลำบ่ทัน
FC ถามบอก
แค่เต้นนี่ก็เหงื่อออกแล้ว
รถแลนมาก
บอกชวนลุงจิมวิ่งด้วยลุงจิมมี่สายหัวนะครับ
บ่ได้ยินเสียงมันเดือนน่ะ
วันนี้เต้นทั้งวันแล้ว
บักหลงเมื่อเดียวก็เอามาแต่ผลได้บักหลงมา
เดี๋ยวจะให้เจ้าของเดิมเราจะได้
นั่งลง
มาเนี่ยเป็นลูก
กินต้ม
ลุงจิมมี่สายหัวนะครับเอ้ย
มาผ้าวัวบักหลง
เด้อมึงอ่ะ
เที่ยง
ใหญ่กูนี่นะน้อยนึง
แค่เต้นก็เหนื่อยแล้วเพื่อนวะ
มาข้อยาวหนา
ไม่มีข้าว
ยังไม่ได้อาบน้ำเลยเต้น
หนาแหลมๆ
ชวนนะครับ ชวนถ้าใครตื่นเช้านะเดี๋ยวชวนวิ่งนะพรุ่งนี้เดี๋ยวเป่านกหวีด
มันหลังกันได้เดียว ออกทางเรียบร้อย โอ้ย
ตอนนี้ยูทูบเบอร์แต่ละคนเป็นโรคอ้วนแล้ว เราต้องจัดระเบียบร่างกายแล้ว
ใช่ต้องออกกำลังกาย
นี่กินนี่
สังเกตปากแปรเนี่ยพุ่นน่ะอ้วนขึ้นหนาจนไข่
หาบอกหาว่า
โอ้แข็งนะ
แก้มจนจะไข่
ไข่มดแดง
ตอนข่อยมาหกสิบห่างเนี่ย
เดี๋ยวนี้เท่าไหร่
เดี๋ยวนี้เจ็ดสิบสองเหลือเจ็ดสิบสองนึง
ขึ้น
เดี๋ยวนี้เหลือเจ็ดสิบสองนึง
โบแต่ละคน
ตอนมาหกสิบห้าผมเนี่ย
กัปตันก็อ้วนขึ้นกัปตันก็ได้เลี้ยวเบิ่งน่ะปีราชนีก็อ้วนขึ้นเอ้าโอ้ยแต่ละคน
นี่ผู้หนึ่งบ่อ้วน ลุง
ทำงาน
แล้วกินไงแล้วบ่อ้วนนะ
เข้าจะร้านมันเบิดนะ
ลุงกินยังไงก็ไม่อ้วนนะครับ เพราะว่าทำงานหนักนะครับ ออกกำลังกายตลอด
โอ้ย
ไข่มดแดง
เพราะว่าฟันเคี้ยวผมไม่มี
มันแย่แรงนิกกี้ไม่แย่แรงแย่แรง
อาชิตวิ่งไหมครับ FC ถาม
ฮะ
แลนน้ำว่ามือ
มันไม่กลัวมันจะกัดด้วยเนาะ
แลน แลนอยู่แลนอยู่ห้องกูเด้อ
ในความฝัน
แลนอยู่ห้องอะไรตีห้าครึ่ง
โอเคทีห้าครึ่งเจอกันครับ
เลียปากเลียจน
กรอบดีอยู่
จนแม็กกี้รำคาญ
ใหม่
ลุงกี้ก็อม
นี่ป๋าเพิ่นเพิ่นแลนซุมือนะครับแม่นบ่ป๋าแลนบ่ซุมือนี่
ใครเรียกบ้าอยู่ตรงนั้นนะ
ต้องหูจักผมหรอก
ให้ป๋า
ชิดปากแปรน่ะเออชิดปากแปรรู้จัก
กี้อย่านะกี้อย่าทำน้อง
จาก็อ้วนจาน
อ้วนอ้วนอ้วน
โอ้ย
อ้วนนะ
เออตอนตอนมาเห็นยูทูบใหม่ๆยางจะจอยยางเขาไปหลังบ้านเขาว่าสิให้ยางรวงไปหลังบ้านอ้อมบ้านเลย
มาแต่ไสเตี้ย
อืม
ตอนนี้ทำ
แล้วแล้ว
มาแต่ไสอีก
ทายแบบถือยางยาวเลยเล่านะยางแบบยางมาราธอนนะ
อาจจะมีเล่าความหลังนะครับ
โอ้ย
คนดูแปดพันคนดูอยู่นะครับตอนนี้
ป้าโถแปดท่านผมแหม่ป้าดคนเบิ่งเพิ่นแปดท่านผมแหม่อยากเบิ่งอีหยังเด้อครับ
เบิ่งลุงกินข้าว
เบิ่งลูกกินข้าว
เอาอันผู้นี้ผัดกินข้าวเย็นบ่เดี๋ยวนี้
ลุงคนดี
ไม่ไม่ผมเป็นคนจกให้แล้วข้าวร้อน
คือสร้างกินได้เอ้ยคือสร้างคือสร้างไหลแท้เบิ่นไหลโดน
ขึ้นขึ้นทักทายขึ้นทักทาย
เจ๊ไป
ลุงจิม
น้องจะเข้ามานี่มานี่มา
FC บอกลุงจิมก็อ้วนเหมือนกัน
ฮะ
แต่ก่อนมาหอม
คนไหนบอก
นี่เขาหัวเรอเนี่ย
สมัย
มา
เข้าบ้านให้ลุง
เปรี้ยว
แม็กกี้ไปไหนแล้ว
เพิ่นช่วงเพิ่นเพิ่นมาเบิ่งขี้โผเจ้าของ
เบิ่งเด้อเอาหน่ะว่าแล้วผู้อื่นน่ะ
มันขึ้นแต่ท้อง
แล้วไปจิมมี่เราทรงนี้เราซ้ำนี่แหละ
ไม่อ้วน
มันม่วนมันม่วน
เส้นนะมันไม่กินนะ เส้นกระปุ้น
เอ็มไข่แกงไข่มดแดง
ภาษาครับ อร่อยไหม
อร่อย
จักรจันทร์ดอกกระเจียวไข่มดแดง
อร่อยมากเลยค่ะ
โอ้ยมันก็สุดยอด
แกงไข่มดแดงใส่ผักหวานแล้วก็เห็ดบดเห็ดบด
ภาษาเนี่ยทำกับข้าวอร่อยเด้อ
ถ้าเพิ่นว่ามันจางอยู่เด้เพิ่นว่านะจางบ่
ไปกับพอดีเหรอ
จางไหมไม่จางเลยเนาะ
เค็มมันเค็มกินนะลูก
กินไปน่าเค็มเนาะ
หลาย
เครื่องเครื่องมันกองก่อนแล้ว
สมัย
พอ
สมัยผมมาอยู่ใหม่
อันนี้รอบสอง
ผมนอน
อันนี้รอบสอง
ป้าคำใสก็อยู่หอที่นอนกับพ่อนั่นคุยกันนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งกัน
ทืดทืดอยู่
มีมีแต่ผม
คุยบ่ได้ด่ากันเนี่ยนี่
แจ็คจมหยังกันแล้วอยู่ในหัน
เอากันอยู่เรื่อยด่ากันอยู่เรื่อย
กินอะไรนั่นน่ะสาหร่ายน้ำจืด
มีแค่สามคนนะป้าเนาะ
โปรตีนนั่นน่ะนะสาหร่าย
หลังๆมาบอกก็มีจามานอนเต็น
เจมี่
ไว้เอาอีกแล้ว
แม็กกี้มันคาบอะไรมานะ
เอาอีกแล้ว
สองรอบเลยนะ
อันนั้นก็ผู้หนึงละเอิ้นน่ะ
เพิ่นว่า
คาบอะไรมา
ไอ้จิมเพิ่นว่าสมัยตะกี้พัดกันเป็นย่ามเปลี่ยนกันขึ้นไล่สด
เออเดี๋ยวนี้ไผเป็นไผเนาะ
โอ้ ย พัดกันขึ้นไล่สดก็ละสี่ชั่วโมงแล้วตะกี้
คนดูเยอะแยะ
โหเยอะมากเลยก่อนลุงจิมขึ้นสี่ห้าพันอ่ะ
เต็นท์แล้วตัวอยู่ไหน
พอจำบ่ได้เลย
คือจำมาได้
จำไม่ได้เลยว่าไลฟ์มันได้เท่าไหร่
แต่ว่าจ่าเอ็มไม่มาคุณจิมมี่ก็เฝ้าไงห้าวันน่ะ
อืม
หน้าบ้าน
เออค่ะ
กลางเต็นท์เดี๋ยวตัวเองนอนไหนก็
คือคือตอนไลฟ์เนี่ยไม่ได้รู้เลยนะว่าเจ้าของได้ไลฟ์เท่าไหร่ไม่ได้นับเลย
เยอะดิเยอะ
ไม่ได้ดู
ที่อยู่อะเลอะเยอะเลยแหละ
คือมันมีความ
ตอนลุงออกออกไปงานต่างจังหวัดที่เพชรบุรีหรือเปล่าตอนนั้น
ใช่
ลุงไปเพชรบุรีไปร้องเพลงกับหญิงลีลุงจิมมี่มาขึ้นไลฟ์
จิมมี่
กับผม
เฝ้าแทน
บ้างไงลุงจิลุง
ปกติจะ
ผมมาศุกร์เสาร์อาทิตย์ลุงจิมมี่จะอยู่วันธรรมดา
อยู่จันทร์ถึงพฤหัสจะไลฟ์อยู่หน้าบ้านเนี้ย
ใช่
ผมไม่มีความรู้สึกว่ามันได้ยอดเท่าไหร่เลยนะ
ไม่เลยรู้สึกว่ามันเพิ่งเพิ่งผ่านมาแป๊บเดียวเองนะไม่นานนะ
นานแล้วนานมากแล้ว
ไม่เวเวลามันเร็วเร็วมากเลย
เดินอยู่แถวนี้เนี่ยตลาดน้อยเนี่ยดูคุณจิมมี่ประจ
ใจเอ็มมีคนบางหลายอัน
สงสัยมันไล่กินข้าว
นี่ขาดอยู่ร้อย
ำจิมมี่ก็ตามใจ FC ไง FC
ดัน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 นะดันดันดัน
นั่นแน่บอก
ตอนนั้นไม่ได้
ช่อง
จำ
พี่สมรนะครับ
คนดูเท่าไหร่
แนล
สมร Channel นะครับ ฝาก
พอแล้ว
ติดตามด้วยนะครับ
เลยมีแต่
กี้พอแล้ว
ครับผมจะถึง 2,000 นะครับ
สนุกสนุกไปนะ
ขาดร้อยห้าสิบ
150 คนนะครับ
ขนาดเรื่องเงินยังลืมสองเดือน
ถ้าถึงพรุ่งนี้ตื่นมาล
สองเดือน
ครับ ถึงลำแน่นอนนะครับ
ทำไม่เป็นอ๋อของเจ้านี่เจ้ามาอย่างดีนะ
แก้ว แล้วเที่ยว
ตามแกเจ้ามามือแรกเป็นเด้อเนี่ย
ยังจำไปเขาปั๊มอยู่เสวะไปเขาปั๊มอยู่เสครับเลยจำเลยโอ้แสดงว่าวีรกรรมเยอะมากนะป๋าจิมมี่ป๋าจิมมี่เขาบอกว่าไปไหนหลงนั่นนะครับ
ไปเข้าปั๊มก็โอ้
บอกว่าไปบ้านนี้มานะ
วันนั้นก็ จะให้แวะปั๊มแวะปั๊ม
ไม่อย่างย่าเจ้าได้ไปนั่อยู่บ่ย่า
ไปบ้านไหนมานะ
วัดอันนั้นนะเนาะ
ขี่รถประมาณหาชั่วโมงครับฮอด
ไอ้นี่มันก็อยากนอนนี่เนี่ยไอ้ไอ้เปรี้ยวเนี่ยใส่นมเปรี้ยวจะนอนนี่ไง
มันเค็มมัน
ไหนไหนนมเปรี้ยว เราเดี๋ยวไอ้ไอ้กี้มันงับหัว
โอเคครับลุงก็กินข้าวเสร็จแล้วเนาะนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ ตอนนี้สามทุ่มสิบห้านะครับสามทุ่มสิบห้าเดี๋ยวจะขออนุญาตลงไลฟ์นะครับ ขออนุญาตลงไลฟ์ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ เอาไปต่อกันที่ช่องไทบ้านนอกเด้อพุ่นเพิ่นตั้งไลฟ์อยู่พุ่น